เดี๋ยว
เออเอาลงนี่บ่
เอวขาดดิไปเล่ามาเลยดิ
<laughs> ครับสวัสดีครับทีมงานบ้านนาทีมงานบ้านนาบ่เห็นกันโดนเลยไปอยู่ไสมา
ผมมามาจะหลายมือแล้วดิครับนี่
อ๋อย
มาจากมือตอนนี้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไปเที่ยวแถวสมุทรสาครบ่
ห้ามือแล้วเนี่ยครับ หายมาแล้ว อยู่แต่ไฮตนะครับ
<laughs> ครับ อันนี้ก็ทีมงานมาจากเอ่อ บ้านดุงครับ
มันดุงมันดุง
ขาใหญ่ขาใหญ่ออนทัวร์ขาใหญ่หวัดดีหน่อยสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอดให้ดับ
สวัสดีครับผมผู้ไทยดำนะครับมื้อนี้ผมเอ่อบ่ได้ไปใส่เลยนะครับตั้งแต่ฮูว่าโควิดกลับมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบ้าเอกก็บ่ได้ไปใส่เลย
ไม่ได้ไปใส่ครับ
ก็เลยมา ซุ่มแซวนะครับก็มาซอยนิพนธ์ก็มาเบิ้งซอยให้แหละครับอันไหนจับได้เอ็ดได้ก็ซอยกัน
ครับ
เพิ่นกำลังสร้างเฮือนหอลักอยู่นะครับ
มือเข้าดาวกับปัจจุบันได้ป่ะเอกมาผิดเลยนี่เข้าดาวสองคนไอ้น้อง
ว่า นะ ตัวจริงพี่ยัง สวัสดีปีใหม่ครับนิพนธ์คำตะกร้านะครับสวัสดีปีใหม่
พอดีกำลังกำลังแต่งหัวเสาปูนโทรศัพท์เขาพอดีครับ
กำลัง โอเคโอเค
ครับ
อ่ะก็สวัสดีปีใหม่นะครับเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะมื้อนี้ กะ มาซุ่มแซวกันนะครับกะมาเจอกัน
ว่านี่ฟ้ากันตอนเล็กวันหนึ่งกัน
นี่ครับคือพื้นที่ที่นิพนธ์กำลังจะทำการสร้างเฮือนนะครับเอส เอสเอง คือเก่งเนี่ยเอสเองนี่แสดงว่าจบสังมามันบ่นี่
จบบริหาร
จบบริหารมา
จบบริหารการจัดการครับ
เรามาสร้างเฮือน
ครับบ่มี
<laughs>
บ่ได้จบช่างนะครับแต่ว่า
เพื่อนสร้างเองครับสุดยอดเลยฮะ
เคยเฮ็ดงานก่อสร้างเคย
อ๋อ
เคยเฮ็ดงานแล้วก็ขี้ลักมักจำไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดแนวใด
<laughs> ครูรักพักจำเหมือนขี้รักมักจำครูพักรักจำ
เฮ้ยขี้ลักมักจำ
<laughs> เอาผู้ใดอยากได้เอ่อสังนะครับฝีมือฝีมือไปสร้างเฮือนกับติดต่อมาได้ที่บ่าวนิพนธ์ข้ามตะกา
รักมากจำแบบโอ้ย
<laughs> นี่แหละครับเพื่อนจะ
มันน่าสิเป็นนะ
สร้างเฮือนให้
ถ้าค่อยเฮ็ดไปก็น่าสิเป็นนะครับผมคิดว่าดอกว่า
ค่อยก้าวค่อยก้าวไปทีละก้าวครับ
แต่ปวก
เมนูของเราวันนี้นะครับเป็นต้มเครื่องในหมูนะครับก็เอาไปต้มให้มันสุกซะก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เอาไปย่างต่อจักสูตรใดแล้วนะครับแต่น่าจะกินกับนี่ครับน้ำพริกข่านะครับน้ำพริกข่านี่เป็นน้ำพริกทางเหนือนะฮะรสชาติจะเผ็ดร้อนแรงมากๆเลย
ช่วยจูหอมนี่ครับ
มีซอยจุน้ำบ่โอ้บอกเอบอกว่ามีซอยจุน้ำนะครับ
มือเศร้าใส่กันยังแถวนี้
แต่ แต่เอาเอาเป็นซุกดีกว่า สำหรับคนที่มักกินดิบก็ไปจุเลยนะครับอันนี้ เครื่องในหมู
ต้มไว้ให้มันสุกแล้ว
อืม คนดังไฟนี่ครับ นางเอก ของบ่าวนิพนธ์นะครับน้องปิ้นนะฮะมื้อนี้มาเอ็ดกับข้าวให้กิน
ย่างไส้
อย่างใส่มารบกวนดูดูนะ
บ่เป็นหยัง
<laughs> เดี๋ยวถ้า ใส่เฮาต้มแล้วก่อนครับ อันนี้ไส้ครับอันนี้ไส้ อันนี้เป็นกระเพาะครับเป็นกระเพาะ ของหมูนะฮะอันนี้เป็นส่วนของสันข้อหมู มัน เยอะแน่นอนเลยนะครับถ้าอยากส่วนที่อ่าแซบแซบแน่ก็จะมีสันข้อนะครับแล้วก็สามสันของหมูที่แซบๆนะครับแล้วก็ไส้ก็บ่ธรรมดาคือกันนะฮะ กระเพาะน้ำเอาสรุปว่าแซบเบิดครับตาอีกจักหน่อยครับ ยางไปเรื่อยๆครับนวดไปเรื่อยๆนี่แหละครับเห็นบ่ควันอย่างนี้นะครับลมแห้งครับลมแรงมากนี่คือลมหนาวถ้าตกกลางคืนมากก็อยู่ประมาณอ่าสิบองศานะครับช่วงเที่ยงคืนช่วงเช้าๆกับแปดองศาเลยนะฮะสุดยอดเลยบรรยากาศบ้านผม คอหมูคอหมูไส้ครับนี่ไส้ โอ้โหน่ากินเป็นตะกินนะครับผมนะ อ่ะนี่นะครับคือข้าวเที่ยงของวันนี้นะครับ ก่อนที่จะเอ่อไปเบิ่งเขาแสดง แสดงมิวสิกในจักหน่อยนะครับ โอ้นี่กระเพาะครับนี่กระเพาะ กระเพาะหมูครับอันนี้เอาไปต้มก่อนแล้วก็เอามาย่าง เอามาชิมจักตอน กระเพาะหมูครับ อืม เอาไปต้มก่อนมันจึงบ่งาบครับเอาไปต้มก่อนมันจะไม่เหนียวฮ้อน
สไตล์ซีดวะ
และแล้วอาหารเราก็เสร็จสมบูรณ์นะครับวางบนเสื่อผืนบักใหญ่ครับ อ่ะเซิร์นเดอร์น้องน้อง น้องยังเกาะ มาโอมาส้มโอน้องมาส้มโอมาเด้อวันนี้ครับเอานิพนธ์คาตกามามามา ครับทีมงานทีมงานครับทีมงานมื้อนี้จะมา เล่น music นะครับภายในค่ายเอ่อค่ายอะไรนะ YouTube Land นะครับ YouTube Land Record
บริหารงานโดย
YouTube Land Record นะครับมื้อนี้ขาใหญ่ทั่วนะครับเป็นเอ่อ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการฮะอ่ะจังใดก็เดินด้วยท้องครับกองทัพต้องเดินด้วยท้อง โอ้มีซอยจุพร้อมครับขาใหญ่เพิ่น
จ้าลูกจ้า
กินให้เบิ้งนะเอาซีมึงดูเดี๋ยวขาใหญ่เพิ่นจะจุให้เบิ้งครับวันนี้
อ่าอ๋อจุเอามือเอามือเอาเอาซ่อนมา
อันนี้อันนี้น้ำพริกขา
ฮะใส่เลยมือจับเลย
เอามือจับแบบบ้านๆเขาเนาะ
มือจับบ้านๆเฮานี่แหละ
โอ้ยเบิ่งผลพี่น้อง
ชิมน้ำพริกขาสุภาพเหนือนะ กันเผ็ดนะ
โอ้แก้วก็แซ่บแซ่บ
กินเบียร์มาครับ
มุนน่ะ
กลมกล่อม ได้รสชาติ
อิสาครับตะกี้ผมก็กินอยู่ เดี๋ยวนี้เศร้าแล้ว <laughs> นี่ น้ำพริกข่าสุดยอดครับสุดยอด
เอเบาเอนั่งนั่ง
เดี๋ยวพี่เอพี่นะใกล้ๆ
นี่ครับน้ำน้ำพริกข่านะครับสูตรภาคเหนือ
อันนี้เรื่องหมูขยับไปนั่นน่ะ
กินเข้าไปนี่ครับนี่อ๋อเบิ่งใกล้ๆดีกว่า
เดี๋ยวมาพูดเลย
น้ำพริกข่าครับมีข่านะครับแล้วก็พริกแห้งโขกเข้าไปแล้วก็เกลือเสร็จแล้วก็ใส่เอ่อมะแขวนนะครับ
ยังเสีย
อืม
โอ้แห้งโพด
เอาเอาลองเบิ่ง
โอ้สอนลินมามับ
ฮะ
นี่ของแท้
สอนลินมามับ
นี่ของแท้
<laughs> อันนี้ยังเนี่ย
ข้าวห่างไก่น้อย
โอ้นี่เข้าห้างหมดเลยเนี่ย
ปันไปกินพวกข้ามเนื้อมันน้อย
เปิดสำนีมันวะ
ชิม ชิมเนาะชิมมึง เดี๋ยวทำนี่ครับ
บอเอต้องอันนี้ครับทุกอย่าง
ตั้งว่าปินจังแหน
เอาตามฐานะเจ้าของ
อืม ไม่ได้ยิน
ไม่เจ้า
สามมาหุ้งเอ
ครับ
ยับไป
เก่งอยู่ด้วยล่ะ
เออภาพมันแจก
นี่ครับมากินน้ำกันเด้อเมียงครับอันนี้มีกระเพาะหมูนะครับแล้วก็ไส้หมู สามชั้นแล้วก็ส้มตำน้องปิ่นนะฮะ สุดยอดเลย
แล้วจุดน่ะ
จุโซ่ด้วยเอาเลย
โอ้อิ่มอยู่แล้ว ของมักนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอืม
ของชอบบ่าวเอครับ
พี่รู้เอาวะ
อืม
เดี๋ยวนะ
กลับได้มักแกงอืม
มันไม่มีพยาธิใช่ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
มีไหม
ขอท่าอีกดีนะ
โอ้สัตว์โกงอีก
เจียวขาพริกกาครับ
เนาะ ขอท่าเนาะ
อีแขก
ครับผม
ขอท่าอีกดีนะ
โอ้สัตว์โกงอีก
เจียวขาพริกกาครับ
เนาะ ขอท่าเนาะ
อีแขก
ครับเออ
กินแต่หมูบ่
นี่พ่นว่ากินเนื้ออะไรกูเบื่อ <laughs> เนื้อโง่เนื้อหมู
อร่อยปากลำบากท้องครับ
เออเอามื้ออื่นเปลี่ยนเป็นปลาเนาะ
ปลา ปลาเนี่ยมันย่อยง่าย
ซื้อปลามานึ่งตำเจียวมะกอก
คนป่า
พุ่นละสิได้ไปแอมมัน
เอาเบิร์ดครับบัดนี้
แอมฝ่าพุ่นละนอน มันดีกับหมู่เด้
ก็ในมือละแผงเมื่อ
เดี๋ยวผมจะพาไปเบื้องเบื้องหลังนะครับเขาท่าย เอ็ม วี นะฮะก็เป็นศิลปินนักร้องที่แต่งเพลงขึ้นเองและก็มาอัด เพลงเล่นๆนะครับที่บ้านของนิพนธ์คำตะกา พูด
เอาเลยครับ
มีแต่ตากล้องครับ <laughs> มีนิพนธ์คำตากาครับเอ่อ ผู้กำกับตัวเล็กนะครับทีมงานบ้านหน้านะฮะ
โอ้โหกองเชียร์นั่งหน้าสลอนเข้ากล้องหมดเลย
เขาต้องเคลียร์กันก่อนกัน
<laughs> เอาใหม่เด้อดิ <laughs> เมื่อกี้ติดกล่องเสียหนังเต็มเลย คัดครับก็สนุกสนานครับช่วงปีใหม่นะฮะมื้อนี้ อัด เอ็ม วี กัน นี่ผมบันทึกเบื้องหลังให้เบื้องนะครับแต่ได้เบื้องคลิปเต็มๆน่าจะเบื้องอยู่ช่องของทีมงานบ้านหน้านะฮะ ไปไปสามกล้องครับ
กวดมันเรื่อยๆเพราะมันกวดมันเก่า กวดให้เงินมาหา
เอ๊ะเอ๊ะติดกล้องเอ๊ะถอยไปก่อนเดี๋ยวไอ้คอไอ้คอไหว้ก่อนคอไหว้ก่อน
พูดนะครับเบื้องหลังครับพูดนะ ผู้กำกับ
ขอไหว้กันแป๊บนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อยู่กับดินอีหลีแล้วเกือกขี้ดิน แต่เราอาบน้ำได้เหรอ
เอากดไปครับกดไปกดไปกดไปก่อน
คุณครับกองเสียเฮา โอ้ดังคักคักดังคักคักพระเอกมิวสิกคนนี้
อ่าโอเค ตอนกวดได้แล้ว ทีนี้หอบ ขึ้นรถ
เป็นเบื้องหลังครับวันนี้เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกนะครับ
เก็บเบื้องหลังยาวๆเสีย
มิวสิกวิดีโอแรก
ไอ้ได้ใส่หรอ
ไอไอ
แรกของปี
เอากดกดกด
เอเอ
อะ
เอเอซีเอ
ระหว่างที่เขากำลัง
ไอ้นี่เอซีมา
มุกบุญอยู่กับพระเอกมิวสิกเฮ้ากันลอยมาหานางเอกดีกว่า <laughs> โอ้ยงามขึ้นเนาะไปแต่งหน้ามานี่เนาะ นางเอกครับนางเอกอันนี้เป็นรับบทนางเอกเธอแรกกันบ่เนี่ย
จ้า <chuckles>
เคยเคยแสดงมองอื่นบ่
บ่จ้ะ
บ่เคยเนาะมองนี้เธอแรกเนาะเอาฝะน้องเด้อน้องส้มโอมันบ่ส้มโอ
จ้า เสียงคือคือกันเลย
ทาจักหน่อย คุณนะครับมุดเฟืองมุดฟางอยู่ แต่ละคน
เอาเอาได้อยู่ได้อยู่
แต่ที่เด่นๆนั่นก็คือผู้กำกับนี่ครับเบ้าเอเนี่ย โอ้คักคักมุดขี้ดินอยู่แต่เพื่อนอาบน้ำได้เหรอ
เอาได้ละ
แครอทแครอทเดี๋ยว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 
เอากวนกวนกวน
แครอท
แกรถมึงอ้อไหม
ลบทีมอย่างเดียวผมบันไดเอาละ
กูพูดเบิ้งบอลนิพนธ์ครับ
อาจารย์ เก็บเรื่องอะไรเนี่ย
เก็บอยู่
ว่า
เก็บอยู่เก็บอยู่
คือสิได้อาบน้ำอยู่ดอกมื้อนี้
อาอีกที่เราอีกกัน
เออ แห้งหนาวซะดอกค้ำมานะครับค้ำมาแรงมากนี่อากาศอยู่โคกหนองนานี่
หนาวครับกับอาบน้ำแล้วมั้งเนี่ย
หนาวสุดๆเลยนะ
พอดีแล้วนอนทันมือแรงเสียวหมอนมาให้
บ้าวนิพนธ์กันเกือกเฟืองแล้วก็ไปกอดเม่มานี่กัน <laughs>
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
มา
หนึ่งสองสาม action
action
เอา โอ้บ่ต้องเก่งบ่ต้องเก่งเออนั่นแหละเอาเอ็ดคือเฮาหอบ
เป็นไง เหงือปัดเหงือปัดปัดเหงือนะ
ปัดเหงื่อ อืม
เอาครบเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เมื่อยแห้ง
ผมพูดเครื่องอีกครับขอพูดเครื่องอีกขอพูดเครื่องอีก
เอาอีกอีก หอบหลายๆเนี่ย
ฮ่า
หอบเลย ผมลงบาดไหนแห้งๆ
จังสั้นล่ะอยากเป็นพระเอกมันก็เมื่อยจังซี่ล่ะ
ดันลง
ยังบ่แล้วครับใกล้สิจบแล้วครับสำหรับเทคนี้
เสร็จเสร็จ เสร็จเสร็จ
มีหอมบ่ หอมบ่ได้เนาะ
ใช่ยิ้มแบบมีความสุขนะครับ
<laughs> น่าจะมีสากหอมแก้มได้ไหมเนาะ
เอาหน้าไม่ให้นาบูดเลย
เอาละครับนี่นะครับเอ่อ
เอาหน้าไม่ให้
วิธีการถ่าย เอ็ม วี นะครับกระถ่ายกันเองแหละเป็นมือสมัครเล่นนะครับมีนิพนธ์คำตะกากับทีมงานบรรณาผมเองก็แจมเบื้องหลังนะครับ เล่นกันไปม้วนๆนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะครับสำหรับมื้อนี้นะฮะที่โคกหนองนานิพนธ์คำตะกานะครับช่วงโรคโควิดกำลังระบาดนี้ให้ทุกคนรักษาสุขภาพและก็ป้องกันด้วยการใส่ ผ้าปิดปากนะครับและก็ล้างมือทุกๆครั้งที่มีการสัมผัสกับวัตถุนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ